องอาจ
นี่
ใครอ่ะ
นกเพื่อนปอม
สนิทกันมาตั้งแต่เรียนเลยครับ
ไม่สนิทอย่างเดียวนะสนมนะพ่อ นกสวัสดีพ่อสิ
สวัสดีครับ
สนิทกันมาก
มันไหว้มือติดอกสวัสดีครับ ผู้ชายสวัสดีครับคุณพ่อสวัสดีครับทำไมต้องสวัสดีอย่างเงี้ย
ทำไมอ่ะทำไมพ่อต้องเยอะด้วยต้องหน่อยด้วยอ่ะ ไม่เข้าใจทำไมเยอะแยะจังอ่ะพ่อ
อะไรลูกอะไรไอ้สับอะไรอะไรอนอยอะไรต้องนอยอะไรนะ
ก็อย่านอยอย่าเยอะไง เข้าใจป่ะ
มันเยอะอะไรลูกมันเยอะอะไร พี่พ่อบอกกี่ครั้งว่าเราพูดกับพ่อหรือใครก็ช่าง ให้มันเป็นแมนเป็นผู้ชายหน่อย แล้วก็เกงทรงอะไรเนี่ย
ทำไมอ่ะ นี่เขากำลังฮิตใครไปแต่งแบบพ่อล่ะเชยตาย มันก็เป็นวัยรุ่นนะพ่อดูชาวบ้านชาวช่องเขาแต่งกันบ้างสิ นกคืนนี้เจอกันที่อตกนะ เหมือนเดิมนะ
อะไรอะอะไรอะไรอตกอะไรอะ
ก็เป็นผับสำหรับ เราสองคนอะไรอย่างเงี้ย
ไปเที่ยวเธคที่ผู้หญิงเยอะแยะลูก
โอ้ยอย่าพูดถึงเรื่องผู้หญิงเลยมาพ่อคันอ่ะ ใช่ไหมนก
ถูกจ้ะ